ถ้านับเป็นหัวน่าจะต้องมีหลักฐานเรียงคน
คนตอนโดนแทงตอนบ่ายคือใครอ่ะ
หลักฐานผมพร้อมเลยสภา report ไว้
โอ้ของพี่สภาที่แลนด์
คนโดนแทงตอนบ่ายมันมีเยอะมากเลยเนาะเคสที่แลนด์
ไม่ตอนที่พวกพี่โดนแทงสภาปะล่ะ
อ่านไม่มีใครพูดสักคน
พี่ก็ไม่ต้อง report แล้ว
ต้องเดี๋ยวค่อยถามนะครับก็แล้วกันไป แต่ผมเห็นรูปเยอะอยู่หลายรูปอะ เดี๋ยวดูว่าใคร
เอางี้ค่าปรับถ้าสมมติว่าได้สัก20ขอ10ได้ไหม ถึงกันเงียบ ขอโทษพี่
สัตว์ มันมาอยู่พี่มันมา
อีอ่ะพี่ผมยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยพาผมกี่แก๊งแล้ว
มันก็ต้องอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยทำแก๊งมันก็ต้องตื่นเต้นตลอดเวลาน้อง
โอเคสวยสวย
ไอ้เหี้ยอยู่กับพี่มันการันตีความมันอยู่แล้ว
สวยอาทิตย์หนึ่งรอบไป7แก๊ง
เพื่อนรถซูโน่อยู่ที่มึงปะ
นี่ไม่นับ2แก๊งแรกนะ ขอเสร็จวัดเจมา
เซนโจฝากบอกเมโลด้วยว่า มันเป็นความผิดระหว่างแก๊งต่อแก๊งอ่ะคือช่วยรวมเงินมาแล้วก็เอามาให้ทันทีนะเพราะว่าตอนนั้นเซนเซก็โดนปรับทันทีเหมือนกัน ขอมาตรฐานเดียวกันด้วย
ได้ป่ะพี่
เล่นเท่าไหร่พี่
แล้วก็เซนเซโดนเป็นเคสด้วยแล้วสภาก็มีหลักฐานหรือว่าเห็นอยู่แล้วด้วยก็รวมเป็นเคสได้ทีบอกด้วยนะว่าได้กี่บอกด้วยนะว่าได้กี่สิบล้านพี่รอรวยนะ โอเคโอเค
ไม่เบไม่แสนแปดเลย
รับแค่เงินแดงไง
พี่ดิ้งขอตังค์หน่อยพี่ดิ้ง กดตังค์ให้น้องหน่อยตังค์ที่น้องฝากไปแก
ไปเกาะหรือไปหรือยังเริ่มรีตีนี้เอ้ยตีรีนี้หรือว่ายังไง
ลีน่า
อ๋อโอเค
เปิดไปไหนวะ เปิดต้องไปทำคัตออฟปะ
เดี๋ยวนี้ครับพี่
คัตออฟไปกี่อัน
จะไม่ถึง100ครับ
ส่วนเรื่องก็ส่วนเรื่องของในวันวันเรื่องไม่มีกำหนดนะรับรู้ทั้งสภาแล้วก็ในวันวัน
ให้ผมไปซ่อมบูกับซ่อมนาโนแป๊บนึงได้ไหมครับพี่
ไอ้เปิดว่าต้องทำคัตออฟว่ะ
ใช่ครับพี่ผมก็โห บูเหลือสองไม้
มันใช้อันเท่าไหร่นะ
ใช้เหล็ก
อันละ
ร้อยเงินแดง
เงินแดงเท่าไหร่
เงินแดง1,000พี่
กัดพี่
ครับ
ไปซ่อมบูกับไอ้ซ่อมนาโนก่อนได้ไหม
เออ
12
ไอ้นม ไอ้นม นมเย็น
เดี๋ยวผมส่งอะไรให้ดูอะส่งไปแล้ว
เปล่าอะไรเปิด
อุ้ยนี่3เคสนี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้นับเป็นเคสหรือนับเป็นศพวะ
15 ล้านเนี่ยพี่
นี่ถ้านับเป็นเคสที่3เคสนี่15 ล้านแล้วนะ เป็นไทเดนโดนปรับ2เท่านี่30 ล้านแล้วนะ
ที่จริงมันมีหลายรูปมากเลยนะแต่ผมแคปไว้แค่รูปเดียว
ไปด้วยกันพี่ต้องไปทำ
มีอันนึงนะอีกอันนึง
ส่งมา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 เฮ้ยส่งหาเบอร์เมโล
พี่ดำครับ
เออว่าไง
เอาอันนี้เห็นไม่ค่อยชัดเจนแต่ให้ดูชื่อเฉย
ของมอดอครับตอนนี้ของมอดอครับ แล้วก็จอนอนะครับ
อ๋อเรียกอะไร
เลข930ครับพี่
ดำ
เออไอ้บางมึงเอาเศษวัดเจมให้
ไอโจมารอไอโจมารอชุดพี่ดำสวัสดีครับพี่
เออดิไอ้บางเอาเศษวัดเจมให้ไอ้เชือกเลย
ไปแล้วนะครับพี่บังไปแล้วนะครับ
รอครับ
กี่เศษ
รอครับ
เศษเดียวเศษเดียว
มีใครมีขายไวเบสัก2 เม็ดไหมครับพี่
เอามาให้กูเผื่อเศษหนึ่งด้วยเพื่อน889
ไอเบไม่มีเลยว่ะ
เม็ดละ200,000พี่มีใครขายไหม2 เม็ด เงียบกิ๊บ
กระบอกนะไอ้ดำ
889เพื่อน
มีไวเบขายเพื่อนเปล่า
พี่ดำบอกแล้ว
889เวทหนึ่งเศษ
ใครมีรถสีมั้งวะ
ครับมีใครมีบอร์ดเขียวขายไหมครับ
เอาที่พี่ก๊อตดิ
บอดเขียวไม่มีแล้วนะบอดเขียวหมดตู้แล้ว
พี่ดำ
เออ
ตอนนี้มีเซอร์บูเดียวได้ปะไหนๆก็ไหนๆละ
ได้ไม่ว่างกันอยู่แล้วได้หมด
มีอยู่4 ชิ้น
เออมึงพกให้มันพกก็พอ
ตีใคร
ซาเวีย
ดูห้าอันได้
เบิกบอร์ดเขียวหน่อยครับ
ลั่นเลยเหรอพี่ซาเวีย
พี่ก๊อต เอาพี่ก๊อตไปไหนละ
นายวัน
โอ้
ปรับเปลี่ยน
ปรับเป็นตัวที่5ด้วย
เขาเป็นอันนี้ไงพี่ตัวเดียวกับ
ไม่พี่ตกใจอะไร
ตัวเดียวตัวเดิมอ่ะตัวเดิมของ
เก้าอี้นะมันนั่งไม่สบายหรือเปล่า
ถามตรงๆว่าเคืองปะ
ไอเวท
กูอยากรู้ว่าถามตรงๆว่าเคืองปะ
มีใครมีบอร์ดเขียวสัก10 อันไหม
มีให้บอลแล้วเราก็ขึ้นเป็นตัวที่2ป่ะพี่แล้วเราก็ขึ้นเป็นตัวที่2ป่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ตามสูตรนี่อันนี้
ไอ้เหี้ย
ตามสูตรนี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมันช่างมันโฟกัสนี่ก่อนโฟกัสหลังที่คืนนี้ก่อนมา
ไม่กลิ่น
ใครเอาบอร์ดเขียว10 อัน
เรามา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 
เอามาก่อนได้ไหม
ฮัลโหลไอ้กวินลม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 
แต่ว่าเรียกเต็มบก
หลุดเลยเมื่อกี้
มาเลยก็คุยมาละคุยมาละ
พี่มาวินอยู่ไหนครับ
ถ้านับเป็นเคสนี่รวยนะแก๊งพี่สร้างตัวสร้างตัวได้เลยนะ
ตอนนี้หนูได้รับมาแค่2 เคสนะคะก็คือในแลนด์เขากับของเวสติน
สรุปนับเป็นเคสหรือนับเป็นศพนับเป็นเคสใช่ไหม
ไม่คือตอนนี้หนูต้องเอา report ก่อนเพราะว่าหนูก็เพิ่งได้รับเรื่องกันมาเหมือนกันค่ะพี่ดำมันก็เลยแบบว่า
โอเค
ไม่ได้
ถ้าโดนชิงก็ชิงได้ครับเรามีความประสงค์จะชิงอยู่แล้วถ้าเขาจะมาชิงเราก็จะเอาครับ เราก็จะชิง ว่าไง
แล้วทำไมเขาไปเป็นตัวที่5แล้ว
ไม่ดู
แบบเพลแรกเกาะไหมครับพี่ มีใครสนใจเพลแรกเกาะไหม
ดูนี้ด้วยนะถุง พวกกล่องซ่อมอะไรแบบเนี้ย
จ้าเรามาชาเฮ้ย2-1ได้ไหม
ทำไปเลย
2-1ได้ไหม
ไปที่อะไรไป
เอาอยากได้สัก100
ขออย่างเดียวขอให้น้องๆมันเข้มแข็งจิตแข็งก็พอ
ไอตินเราซวยละวัดเจมอ่ะ
พี่
ใช่เหรอไม่มีวัดเจมเหรอ
ตียังไงเนี่ยอะไรยังไง
40 ล้านหลังลี ถ้าสมมติว่าแพ้ห้ามใช้สูตรโทนสีนี้อีกห้ามใช้เสื้อโทนสีน้ำเงิน อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
น้ำเงินกับฟ้าครับเขารวบมา2
น้ำเงินกับฟ้าแล้วก็ ในวันยอมเลื่อนให้ซาเวีย แต่เราจะไม่เลื่อนก็ยังไงอยู่ แล้วก็เราจะไปชิงตัวที่2ก็ไม่ได้แล้วด้วยเพราะว่าเขาหนีไปตัวที่5แล้ว
ถ้าไม่เลื่อนก็ไม่ตามแผน
เฮีย ไอ้เฮีย ไม่ได้ตีสักที
งงทำไมไปตัว5
แล้วเขาจะมาชิงพี่ดีเลยชอบเลย ถ้าจะมาชิงเนี่ยเอาเลย เอาเลยถ้าจะชิงเนี่ย มันเป็นความต้องการของเราอยู่แล้วเราชอบเลยอ่ะ เราชอบเลยถ้าเขาจะมาชิงเราอะ
เนี่ยสภามาหา
ว่าไง
เซต EMP ไหม
รถมึง
เอ้ย EMP อ่ะ
กระเป๋า11
เซต
119
หลังลีก็ได้นะ
ตังเท่าไหร่อ่ะพี่
อะไรนะก็
มีตังเท่าไหร่พี่มีตังเท่าไหร่
พี่มี5 ล้าน
2เอ้ย119
พี่ในคลังเรามันมี
5 ล้านใช่ไหม
เดี๋ยวอะไรบ้างครับ
ไม่ต้องคิดถึงใครหรอกเชื่อผมเถอะว่าไอ้พวกนี้มันไหว
เงินแดงเงินแดงเงินแดง
เนี่ย EMP ตอนนี้
พี่นำต้องไปติดต่อถ้าเอาเทอร์โบ GT ต้องไปติดต่อแรกเองนะคะ
ไม่ว่าไงเพื่อน
นี่คือไม่มีอะไรที่อะไรป่ะเราหลังที่คืนอย่างเดียว
ใช่ใช่มึงจะทำอะไร
กูขอพักสมองเดี๋ยวกูไปหดดอทเอรอ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่ไปติดต่อที่สภา
โอเคค่ะ
ไปแฟนขับมาพี่ไปสภาดิ
รถเราไปไหนอะ
ไม่รู้ข้างไหนก็ได้
เธอแล้วมั้งลงเบอร์ข้างไหน
ฮัลโหลว่าไง เออ โอเค
มามีหนูขอซื้อวัดเจมได้ไหมอะหนูไม่มีซ่อมก่อนแล้วกอดผักกอดเท้า เสร็จละ
เลขสองอยู่
450,000
โอ้ย
ไม่พออ่ะ